สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชา เขาทันเดอร์หรือว่าหลอดสายฟ้านั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาลุ้นกันครับว่าผมจะ โดนเขาทันเดอร์ไปเท่าไหร่นะตอนนี้ผมอยู่ที่ สอง เอส บวก ผมต้องหาอีกสามตัวนะครับ แล้วก็หาดาบอีกสองเล่ม สำหรับเพชรก็มีอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ แล้วก็ตั๋วไม่มีแต่ว่าอาวุธเนี่ยจะมีตั๋วอยู่หกสิบเจ็ดใบนะครับ เลือกอาวุธก่อน หกสิบเจ็ด อ่าเจ็ดสิบใบแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวละครก่อนละกันนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สี่สิบโลขอให้ไม่หลุดเลท Let's go เฮ้ยสวย Yes ไม่หลุดเลทนะครับตัวแรกนะครับโชคดีมาก แดมเลย ทีนี้เรามาที่อาวุธกันบ้างดีกว่านะครับ สิบใบแรกเรียบร้อยฮะเอ้ยแต่ก็ <laughs> ได้ปืนทอง ยี่สิบใบ ก็ยังไม่มานะครับ สามสิบ อือหือ อาวุธนี้ลึก สามสิบเก้าโล ไป โอ้โห ยี่สิบเก้าโลอันเนี้ยน่าจะได้แน่ๆแล้วนะครับ ดูสิ สายฟ้าจารึกโอ้โห เรียบร้อยฮะ หลุดเลท อาวุธไปแล้วนะครับหนึ่ง เหลือตัวยี่สิบใบ กดไปก่อนแล้วกัน แต่เพื่อมันออก อือหือ ผมนี้น่าจะโดนกับอาวุธเยอะ อาวุธไม่ไหวไปกลับไปที่ตัวละครต่อ สเต็ปที่สองนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สเต็ป สเต็ปที่สาม สเต็ปที่สี่ อื้อหือ แล้วก็สเต็ปสุดท้ายนะครับ สเต็ปฟรี โอ้โห ยังไม่ออก เหลือกี่ เหลือกี่โล โห สี่สิบสามโลนะครับ ไป วนกันต่อ สี่สิบสามโล สามสิบสามโล ยี่สิบสามโล โอ้โห มันเอาลึกจริงๆ อื้อหือ ลึกจัด ยี่สิบสามโล น่าจะกดแค่สาม สามครั้งก็พอ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เดี๋ยว ยี่สิบ มึงไม่ออกด้วย ชิป ก็คงต้องนี่แหละฮะ ออกแน่ๆ เฮ้ย สวย ไม่หลุดเลทนะครับ ตัวสุดท้าย ผมต้องหาตัวสุดท้าย มีลุ้นนะครับ มีลุ้นว่าผมจะโดนไม่เยอะนะ ตัวสุดท้าย ไป สเต็ปฟรีนะครับ ตอนนี้ หกสิบเอ็ด โลนะฮะ สเต็ปที่เท่าไหร่แล้วจะไม่ได้ อ่า ห้าสิบเอ็ด โล สี่สิบเอ็ด โล สามสิบเอ็ด โอ้โห รอบนี้ลึก ยี่สิบเอ็ด โล อ่ะ สเต็ปสุดท้าย สเต็ปฟรี ออกตัวแน่ๆ แต่ว่าจะได้หรือเปล่า สาธุ สาธุ อย่าหลุดเลนนะลูก ไป โอ้โห เรียบร้อยฮะ ไอเต้ไถ่บาปที่ยังไม่มี <laughs> มาจนได้ ไปครับ ตัวสุดท้าย เจ็ดสิบเอ็ด โลนะฮะ ไป หกสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด โล สเต็ปฟรีนะครับ สามสิบเอ็ด โล สามสิบเอ็ดโล อืม ช่างมัน ลุย มาแล้วครบแล้วนะครับสำหรับตัวละคร หลอดสายฟ้าระดับ อี เอ็กซ์ นะครับ เรียบร้อย ก็ <laughs> เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ไป โอ้โห ก็หลายอยู่ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อาวุธนะฮะ เดี๋ยว เพื่อความชัวร์ เข้ามาอัพมันก่อน เรียบร้อยครับ อี เอ็กซ์ เรียบร้อย ไป เราไปต่อกันที่อาวุธนะฮะ อาวุธกับ สองหมื่นเก้าพัน เพชร จะได้สองเล่มไหม แต่รอบนี้ได้การันตีแน่ๆนะครับ หกสิบแปดโลนะครับ ไป ห้าสิบแปด สี่สิบแปด สามสิบแปด โอ้โห มันลึกจัง ยี่สิบแปด โอ้โห ก็ยังไม่ออกอีก สิบแปด โอเค เล่ม โอ้ เล่มเดียวนะครับ เล่มสุดท้ายกับ สองหมื่น เพชร น่าจะไหวอยู่ ไป let's go เจ็ดสิบสาม นะครับ ขอให้มันหลุดเลท ถ้าไม่หลุดเลทนี่คือผมฟูลทั้งตัวละครทั้ง อี เอ็กซ์ เลย ห้าสิบสาม สี่สิบสาม เฮ้ย สามสิบสาม โอ้โห อาวุธมันลึกจริงๆ ยี่สิบสาม สายฟ้าจารึก พ่อมึง เรียบร้อยนะฮะ หลุดเลทไปจนได้นะครับ แปดสิบโล กับ แปดพัน เพชร น่าจะไม่พอนะฮะ แต่ก็เอาไปก่อน เดี๋ยวเผื่อมันออก ออกแบบไม่ ไม่สุดนะฮะ โอ้โห ไม่ออกจริงไง ห้าสิบโล สี่สิบ ไม่ออกจริงๆฮะ หกร้อย กับแปดร้อยเป็นพันสี่ พันสี่ ผมก็ไปหาเพชรมาจนได้พันแปดแล้วนะครับ สี่สิบโลครั้งนี้ขอให้ออก ถ้าเกิดไม่ออกก็ ค่อยๆสะสมแล้วนะฮะ เพราะว่า หมดละ หมดตูด เอาเพชรเหลืองไปแลกเป็นเพชรม่วงเรียบร้อยแล้วด้วยไป สิบโล ไม่ออกนะครับ เรียบร้อย เหลืออีกสามสิบโลก็เดี๋ยวกดเพชรรายวันเอานะครับ ผมจะได้เพชรวันละร้อยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นแบบนั้นเอา เพราะว่ารอบนี้คือยังไงก็การันตีได้อาวุธแน่ๆนะฮะ สำหรับเรทกาชาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้โชคดีนะครับ ที่ตัวละครเนี่ยผมไม่หลุดเลยนะครับ แต่ว่ามาหลุดที่ ไอ้ตัวละครหลุดตัวหนึ่งสิ แต่ว่ายังไงก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะหลุดเยอะกว่านี้อีก ก็มา ตายตรงอาวุธนะฮะ อาวุธก็โดนหนักๆเลย เฮ้ย สำหรับคนที่กดตู้หลอดไฟฟ้าผมก็ขอให้คนที่กดเนี่ยโชคดีเหมือนผมนะครับ ที่ออกง่ายๆนะครับ จะได้แบบว่ามีกำลังใจในการเล่นต่อนะครับ สำหรับคลิปเปิดกาชาก็มีเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้จะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปเปิดกาชา เวอร์จิลหลอดสายฟ้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ